สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำการ ล็อกอินแจ้งซ่อมออนไลน์ผ่าน PC หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถสแกนผ่าน QR code ได้โดยมือถือได้ หรืออุปกรณ์ตัวนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีQR code อย่างเช่นเป็น Instrument หรือเป็น Steth ที่ใช้งานในแผนกประมาณนี้ครับ ก็สามารถแจ้งซ่อมผ่าน PC ได้ ก็อันดับแรกมาที่หน้าอินเทอร์เน็ตของโรงพยาบาลครับ หน้าโฮมเพจ แล้วก็เลือกที่เมนู Service Application Service Application ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่แจ้งซ่อมวิศวกรรมการแพทย์ ซึ่งจะขึ้นหน้าให้ใส่ User Password อันนี้เป็น User Password สำหรับแต่ละแผนกที่ IT เขาตั้งไว้ โดยถ้าแผนกไหนไม่มี User Password ที่สำหรับจะต่อออกเว็บภายนอก ให้ผู้จัดการหรือหัวหน้าแผนกนั้นๆ ส่งเรื่องขอที่ IT นะครับ เมื่อได้มาแล้วก็ล็อกอินใส่ล็อกอิน User และ Password ตามที่ IT แจ้งมาให้ครับ เมื่อล็อกอินสำหรับใช้งานเว็บภายนอก ตัวเว็บ nSmart เป็นเว็บเพจที่ถือว่าเป็นเว็บภายนอก เมื่อก่อนไม่ได้ถูกบล็อกไว้ แต่ตอนนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยทางแผนก IT ก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องให้ใช้ User Password สำหรับล็อกอินเข้าสู่เว็บภายนอกครับ ซึ่งเมื่อสามารถล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วก็จะผ่านมาที่หน้าของ nSmart ครับ เราก็ใส่ username แล้วก็ password ของแผนก เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็จะมาหน้าของแผนกนั้นๆครับผม ถ้าเราต้องการแจ้งซ่อมเครื่องมือแพทย์ก็จะเห็นว่ามี Repair ออนไลน์ เราก็มาคลิกตรงที่เป็นรูปประแจกับไขควงกับประแจ คลิก Repair ออนไลน์ครับ ก็จะมาขึ้น ถ้าเครื่องมือชนิดนั้นมี QR code ที่เป็นรหัส PTN หรือ PTNT ก็แล้วแต่ครับ เราสามารถติ๊กตรง Equipment Repair แต่ถ้าในกรณีเครื่องมือนั้นไม่มี QR code อย่างเช่น Stethoscope ของที่ใช้งานหูฟังขาดอะไรแบบนี้ก็จะเลือกที่ Component Repair ครับ แต่ในกรณีที่เลือก Equipment Repair ก็คือเครื่องมือที่มี QR code ก็ให้เลือก Select Equipment เราก็เข้าไปดูว่า เครื่องมือชนิดนั้นรหัสอะไร อย่างเช่นยกตัวอย่าง ว่าเป็นรหัส 26เอ้ย2563 ผมก็คลิก 2563 ก็จะขึ้นมาว่าเป็นนี้ แล้วก็ใส่ว่าชื่อผู้ส่งคือใคร แล้วก็ที่อยู่หมายเลขติดต่อ แล้วก็ coordinator ผู้ประสานงาน ผู้ประสานงานกับผู้ส่งนี่ใช้ชื่อเดียวกันได้ครับ แล้วก็ใส่อาการว่าอาการเสียมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อันนี้ผมลงว่าเป็นลมรั่ว ลมรั่ว อันนี้ผมสมมุตินะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้ผมก็สมมุติผู้ส่งชื่อสิริการ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ add อย่าลืมระบบจะสอบถามให้ confirm อีกครั้งว่าต้องการที่จะส่งแจ้งซ่อมออนไลน์ไหม เมื่อเรากดตกลงปุ๊บ ก็ถือว่าเป็นการ confirm ว่าแจ้งซ่อมออนไลน์งานนี้ครับ ส่วนถ้าในกรณีที่เป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีรหัส QR code อย่างเช่น Instrument หรือเป็นเครื่องมือผ่าตัดหรือ Steth ก็ให้เลือก Component Repair เสร็จแล้วก็มาใส่ชื่อว่า Location เป็นของแผนกไหนอยู่ตรงไหน เลือก อันนี้เลือกชั้นครับ สมมุติเป็นของ 12 ก็เลือกชั้น 12 ผู้ส่งคือใคร สมมุติคนนี้ ผู้ประสานงานคือใคร สมมุติคนเดียวกัน ก็ได้ครับ แล้วก็มาใส่อาการว่าเครื่องมือนั้นๆเป็นอะไร อย่างเช่น Steth เมื่อใส่อาการเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญก็คือตัวที่เป็นดาวสีแดงครับ อันนี้คือจำเป็นต้องใส่ข้อมูล ถ้าทุกช่องใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กด add เหมือนเดิมครับ ระบบก็จะสอบถามว่าให้ confirm ว่าจะแจ้งซ่อมออนไลน์หรือเปล่า ตอบตกลงก็จะ confirm แจ้งซ่อมอุปกรณ์อันนั้นครับ ในกรณีที่มีข้อสงสัยในการใช้งานให้ติดต่อมาที่แผนกเครื่องมือแพทย์ครับ 20701 ยินดีให้บริการครับผม